ยูวียูวีมาซื้อกระทงดีเร็วๆต่อแถวนานแล้วเนี่ย
อ่ารู้แล้วรู้แล้วขอโทษที พอดีว่าเข้าห้องน้ำนานไปหน่อยน่ะ
ไหวเลยปล่อยให้ฉันรอตั้งนานหูต่อแถวยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้รู้ไหมคนมันมารอกันเท่าไหร่อุตส่าห์จองที่รอหูหนีไปเข้าห้องน้ำเฉยเลยอย่าให้ต้องบ่นยาวขนาดนี้นี่หรือบ่นจะหายใจไม่ออกกันเนี่ยรีบตัดบ่นสักทีได้ไหม
เจ๊อย่าวีนอู้บ่นอยู่นั่นแหละโอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หืมเอมี่เธอก็ขี้บ่นจังเลยนะ อ่ะ นี่นายมาด้วยเหรอเนี่ย
ใครอะยูวี
อ่านี่เพื่อนฉันเองอ่ะเอมี่
อ๋อเพื่อนยูวีจังเหรอเฮ้ยหวัดดีเราเอมมี่นะมาลอยกระทงด้วยกันเปล่ามาเปล่า
เอ๊ะไม่ต้องเกรงใจหรอกมาด้วยกันเถอะเรากับเอมี่อ่ะลอยกันแค่สองคนเองมามามา
ยูวีจังเร็วๆสินี่ใกล้ถึงแม่น้ำแล้วเนี่ย
อ่า รู้แล้วรู้แล้วกำลังจะรีบไปอย่างนี้แหละ อะช่วงนี้เป็นไงบ้างอะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลย <laughs> ก็ ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยน่ะอืม แต่ดีใจนะที่ได้มาลอยกระทงด้วยกันน่ะถึงจะมีเพื่อนของเรามาด้วยน่ะนะอืม อะนี่ใกล้ถึงแม่น้ำแล้วรีบไปกันเถอะเดี๋ยวเอมี่รอนานนะ
ยูวีงั้นเดี๋ยวฉันลอยก่อนแล้วกันนะ
อืมโอเค อืม นายลอยกระทงนี่ก็อืมนายอธิษฐานอะไรเหรอ เอ๊ะ ถามของฉันงั้นเหรอ อืมไม่บอกหรอกน่า <laughs> อืม ก็นะ นี่นี่นี่พระจันทร์สวยดีเนาะว่าไหม กลมดีเลยอะ อืมกลมเหมือนดวงอาทิตย์เลยว่าไหม <laughs>
ยูวี ลอยเสร็จหรือยังฉันลอยเสร็จแล้วนะ
อ่าอ่าจะรีบลอยอยู่นี้ล่ะ
ยูวีลอยเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ไปช้อปปิ้งกัน
อ่าเข้าใจแล้วเอมี่รอแป๊บหนึ่งนะ อ่าหลังจากนี้ มีธุระที่ไหนต่อหรือเปล่านะ ว้าเสียดายจัง อืม นึกว่าจะได้เที่ยวด้วยกันซะอีกอ่ะ งานเทศกาลแบบนี้ มาเที่ยวด้วยกันหลายๆคนก็สนุกนะว่าไหม อืม คราวนี้เราไม่ได้เที่ยวด้วยกันก็ ไม่เป็นไรนะยังไงคราวหน้า เราไปเที่ยวด้วยกันนะ สองต่อสองน่ะ <chuckles> อืม ยังไงก็ ขออวยพรให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีแก่เธอนะ <chuckles> เอมี่ มีอะไรจะอวยพร หน่อยไหมหมายถึงอวยพรให้เพื่อนฉันน่ะอืม
ขอให้ happy กันทุกคนเลยนะ
อ่านั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็แยกกันตรงนี้แหละ แล้วเอาไว้เจอกัน ครั้งหน้านะ <chuckles> งั้นบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย